เลี้ยงปลาหมอในกระชังเด้อครับเด้อพี่น้องครับสามเดือนเริ่มได้ขายแล้วก็ง่ายต่อการจัดการ บัดนี้เฮามาเลี้ยงแนวนี้นี่เจอปัญหาอิหยังอยู่บ่ครับ
อุ้ยเจอค่ะ เพราะว่าเลี้ยงในเอ่อกระชังเอ่อก็คือหลักๆแล้วที่แรกนั้นเลี้ยงเพื่อที่ว่าอนุบาลปลาก่อนจังซี้นะคะเพื่อที่เราจะให้เขาใหญ่นิดนึงเราค่อยเอาลงบ่อใหญ่จังซี้นะคะปล่อยลงบัดนี้เอาไปเอามาเรารู้สึกว่าในสระนี่มันหลายแรงอะนะคะก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ็ดจั่งใดค่อยสิสร้างรายได้ให้ให้เราให้ตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างจั่งซี้นะคะ
ครับ
ก็เลยมาเฮ็ดเป็นกระชังบัดนี้พอมาเฮ็ดแล้วรู้สึกว่ามันดูแลง่ายแรงค่ะน้องน็อต ดูแลง่ายนะคะ แล้วก็เราตอนนี้ก็คือสามารถมีรายได้แทบทุกมื้อเลยนะคะ
จากการเลี้ยงปลาในกระชังแบบนี้นะบ่ครับ
แม่นค่ะ
เลี้ยงปลาหมอจักเดือนครับนี่เราเริ่มได้จับขาย
สามเดือนค่ะของน้าแต่ว่าบางแล้วแต่ลูกค้านะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงอยู่นี่เราบ่ได้เลี้ยงรุ่นเดียวนะคะก็อยากแนะนำพ่อแม่พี่น้องอยู่ว่าเวลาเราเลี้ยงปลานั้นอย่าสู่ลงตูมเดียวไซส์เดียวเลยจั่งซี้นะคะแบบว่าอาทิตย์นี้เราลงไซส์นี้อาทิตย์หน้าเราลงอีกไซส์หนึ่งจั่งซี้นะคะเพราะว่านี่อ่าเวลาเราขายจั่งซี้เราสามารถอาทิตย์หนึ่งเราขายอาทิตย์อาทิตย์นี้เราขายกระชังนี้
ครับ
อาทิตย์หน้าเราขายกระชังนั้นอาทิตย์ฮื้อเราขายกระชังนั้นสิ้นเดือนเราขายกระชังนั้นแล้วก็เราก็ลงกระชังนี่ไว้ใหม่เรื่อยๆจั่งซี้นะคะมันก็เป็นรายได้หมุนเวียนตลอดเดือนตลอดตลอดอันนี้เลยค่ะตลอดสัปดาห์จั่งซี้นะคะ
ปล่อยปลาลงหลายๆรุ่น
แม่นค่ะ
อ๋อให้ปลาใหญ่ทันขายแบบหมุนเวียนนะครับเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าเราลงรุ่นเดียวเลยนี่มันมันก็เป็นรุ่นเดียวอะนะคะบัดนี้เวลาเราสิขายจั่งซี้บางเทื่อความต้องการของลูกค้าบ่คือกันเด้ค่ะน้องน็อตลางคนมาก็อยากได้ไซส์อ่าห้าเซนบางคนก็ว่าอยากได้เจ็ดเซนบางคนก็ว่าอยากได้เก้าเซนบางคนก็ว่าอยากได้พอกินเลยจั่งซี้นะคะมันจะบ่คือกันแล้วก็ความต้องการของเขาจั่งซี้เรา standby รอเลยเขามาเลือกเอาเลยกระชังนี้ไซส์ใดกระชังนั้นไซส์ใดจั่งซี้ตักเบิ่งเลยจั่งซี้นะคะบัดนี้ทุกสิ้นเดือนจั่งซี้เราก็จะมาเช็กปลาเราอะนะคะว่าอ่าเหมือนเป็นการคัดไซส์ไปในตัวนะคะเพราะว่าเราสามารถอัปเกรดได้เพราะว่าปลาในกระชังหนึ่งนี่มันจะมีตัวใหญ่ตัวน้อยบ่ส่ำกันเพราะว่าปลาแต่แต่ละกลุ่มจั่งซี้มันจะมีตัวที่กินเก่งกินบ่เก่งจั่งซี้นะคะบัดนี้ตัวใหญ่จั่งซี้เราก็คัดออกมาเราก็ขายได้อีกราคาหนึ่งค่ะ
โอ้ซุมตัวใดใหญ่นี่เราก็ยกขึ้นมาคัดไซส์ได้แบบง่ายๆเลยนะครับเนาะ
แม่นค่ะเราจะคัดตลอดนี่คือรุ่นนี้นี่เราได้ขายเรื่อยๆเลยค่ะขายแทบทุกมื้อเลยค่ะ
ขายแทบทุกมื้อเลยบ่ครับ
ค่ะเพราะว่าตัวนี้พอปิ้งพอป่นนะคะตัวนี้ประมาณสามเดือนค่ะเนี่ย
เริ่มพอปิ้งพอป่นแล้วสามเดือนนี่เริ่มได้จับขาย
แม่นค่ะ
โอ
แต่ว่าตัวใดที่มันพอขายสิก็ขายเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราเอาไว้หลายจั่งซี้มันบางทีมันก็จะเป็นภาระเราอะนะคะน้องน็อต
้ ครับ
ค่ะแนะนำว่าถ้าแม่นผู้ใดอยากได้จั่งซี้เพิ่นบอกว่าอยากได้กระชังนี่บางคนบอกว่าอุ๊ยเอาไว้ให้ใหญ่ก่อนอีกเดือนหน้าจั่งซี้แต่ของน้านี่ขายเลยนะคะ
โอ้
ขายเลยไผอยากได้ไซส์ใดขายเลยจั่งซี้เราค่อยเลี้ยงใหม่จั่งซี้นะคะ
ครับขายได้ก็ให้ทยอยเริ่มขายออกไปเลย
แม่นค่ะ
บ่ต้องกักไว้เลี้ยงปลาหมอในกระชังเด้อครับเด้อพี่น้องครับสามเดือนเริ่มได้ขายแล้วก็ง่ายต่อการจัดการ บัดนี้เรามาเลี้ยงแนวนี้นี่เจอปัญหาอิหยังอยู่บ่ครับ
อุ้ยเจอค่ะ เพราะว่าเลี้ยงในเอ่อกระชังเอ่อบนบกนะคะ หรือว่าเลี้ยงในกระชังน้ำนี่ คิดว่าคนที่เลี้ยงปลานี่น่าจะเจอปัญหานี่เลยค่ะน้องน็อตก็คือเอ่อเหมือนเพิ่นเป็นโรคผิวหนังอะนะคะเหมือนเกล็ดตั้งเกล็ดลอกจั่งซี้นะคะ อันนี้เพิ่งเจอมาหมาดๆค่ะเดือนที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้คืออยู่โตหมดแล้วค่ะบ่บ่เห็นปัญหานั้นนะคะ
โอ
แต่ว่าน่าจะเจอนี่ก็คือช่วงหน้าฝนจั่งซี้นะคะ
้
เพราะว่าเพิ่นโดนน้ำฝนแล้วเป็นกรดเป็นด่างจั่งซี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ปลาแพน้ำฝน
แม่นค่ะ
โอ้ ครับ ตัวก็จะเป็นเกล็ดลอกๆเปื่อยๆเป็นแผลไปหั้นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
ตอนนั้นแก้ปัญหาจั่งใดครับ มันคือเซาครับ
น่าเอาอั่นเกลือค่ะ เกลือเกล็ดหยาบนะคะมาหว่านมาหว่านลงให้เพิ่นน่ะนะคะ คนเลี้ยงปลานี่จะรู้ค่ะน้องน็อตว่า
มันออกเน้นบอกดิ
ยาอ่าเกลือนี่เปรียบเสมือนยาสามัญประจำบ้านเลยต้องมีนะคะ แต่ว่าต้องเป็นเกลือเกล็ดหยาบที่บ่ได้ปรุงแต่งมาเด้ค่ะ เราก็หว่านลงไปเลยค่ะหว่านนี่นี่หว่านเป็นกระสอบเลยเด้อค่ะ
โอ
นี่ผาแยงนี่น่าหว่านลงเป็นกระสอบเลย
้ เป็นซอบแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ ต้องมีเตรียมไว้สำหรับเวลาปลาเป็นโรคเราก็จะใช้เกลือเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่น
ในการรักษา
ค่ะ เกลือนี่เพิ่นก็จะปรับความสมดุลแล้วก็จำกัดพวกเอ่อโรคโปรโตซัวพวกปรสิตพวกพยาธิในเบื้องต้นได้จั่งซี้นะคะ
ครับ
ค่ะ คนที่เลี้ยงปลาก็ควรหาความรู้พื้นฐานแหน่นิดหนึ่งก็ดีคือกันค่ะ เพราะว่าบางคนตกใจเดะค่ะ เจอแบบเอ้าปลาเป็นหยังล่ะเวลาเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเบิดกระชังเลยค่ะ ค่ะก็พยายามอย่าอย่าเอาปลามวลนั้นไปรวมกับที่อื่นจั่งซี้นะคะ คือของน้าจั่งซี้น้าก็ให้เพิ่นมาอยู่ในนี่นะคะ เพราะว่าในนี่น้ำจะเป็นน้ำส่วนหลายเนาะค่ะ เวลาแบบจั่งใดยามเพิ่นเป็นหยังมาจั่งซี้รู้สึกว่าเพิ่นเพิ่นเซาไวจั่งซี้นะคะ มันจะดีกว่าที่เราแบบว่าไปเลี้ยงในกระชังบนบกแล้วมันระบายน้ำบ่ได้เต็มที่อะนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ น้ำอยู่นี่มันจะหลายเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เว้าง่ายง่ายคือสภาพแวดล้อมมันจะสะอาด
แม่นค่ะ
นะครับ สระบักใหญ่เลยพี่น้องครับนี่ครับ
ค่ะปลาข้างนอกก็บ่น้อยเดะค่ะน้องน็อตก็ว่าน่ามีไอเดียว่าเลี้ยงในกระชังนี่มันเทิงหนึ่งเลยเกิดรายได้ดีแรงค่ะ
ครับ
บอกได้เลยว่าดีแรงนะคะ
โอ้ บัดนี้การที่เราเลี้ยงข้างนอกก็มีปลาแล้วก็มาเลี้ยงใส่ในกระชังอีก เป็นหยังคือมาเฮ็ดแนวนี้ครับ
ถามว่าในกระชังนี่อย่างที่บอกค่ะน้องน็อตมันตอนนี้คือเลี้ยงเพราะว่ามันเกิดรายได้นะคะ มันสามารถเป็นรายได้เทิงรายได้สัปดาห์รายได้รายเดือนรายได้ประจำของเราเลยก็ว่าได้นะนะคะแล้วมันเป็นได้เงินก้อนนำนะคะน้องน็อตบัดนี้คือข้างนอกจั่งซี้เราก็เลี้ยงไปตามธรรมชาติ
ครับ
จริงๆอะปลาอยู่นี่น่ะน่าจะเน้นแค่ว่าในกระชังเด้อค่ะให้อาหารเม็ดจั่งซี้นะคะ
ครับ
ข้างนอกนี่น่าจะเน้นเป็นพวกแบบว่าให้เพิ่นกินของธรรมชาติจั่งซี้นะคะ
โอ
ก็จะมีผัก้สีเขียวแล้วก็อาหารปั้นก้อนจั่งซี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ด้านนอกเนี่ยก็จะเลี้ยงเป็นลักษณะธรรมชาติหากินเอง
แม่นค่ะ
ข้างในนี่จะขุนอาหารเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้เรา
แม่นค่ะ เพราะว่าเราขุนอาหารแล้วเราก็ เพิ่นก็สร้างเพิ่นเว้าง่ายๆเพิ่นก็กลับมาตอบแทนเราด้วยด้วยมีรายได้จั่งซี้นะคะโดยการที่กลับมาให้เราเป็นเงินว่าซั่นซะค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้นี่ผมมาเหมาะสำหรับคนทุนหน่อยนำเด้นี่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ผู้ใดว่าเจ้าของแบบโอ้บ่มีบ่มีทุนจั่งซี้นะคะที่จะไปขุดบ่อเพิ่มจั่งซี้นี่ล่ะค่ะ เอาไอเดียนี้ไปใช้ได้เลยนะคะสามารถเอาเราก็ลงทุนนี่ล่ะค่ะกระชังอันนี้ไม้ไผ่ก็เอาจากในสวนค่ะ
ครับ ครับ
กระชังแล้วก็จะมีฟางเสือกนี่ก็คือเป็นเสือกที่เขาอันมัดมัดฟางอะนะคะน้องน็อตเสือกที่เขาอันมัดเฟืองก่อนอัดเฟืองมานะคะก็มาใช้ประโยชน์ได้
ครับ
ค่ะ
โอ้อุปกรณ์นี้มีแค่เสาไม้ไผ่แล้วก็เสือก
ค่ะแล้วก็แม่นแล้วก็พันธุ์ปลาที่เราต้องลงทุนนิดนึงสินะคะ
เสือกฟาง ครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ใดที่มีสาอยู่แล้วก็ซื้อแค่กระชังกับพันธุ์ปลานะครับเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็อยากเริ่มต้นเลี้ยงหน่อยๆซ้ำงบมีก็กระชังก็ตอบโจทย์ได้คือกันเนาะครับเนาะ
อู้ตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
ครับหนึ่งกระชังนี่ลงปลาจักตัวครับ
อ่าถ้าตัวนี้น่ะเป็นพันเลยค่ะ ตัวนั้นน่ะสองสามพันได้เลยค่ะน้องน็อตประหยัด
ครับ
เอ่อต้นทุนในการขุดบ่อบ่ต้องขุดบ่อเพิ่มค่ะน้องน็อตอ่าเลี้ยงในกระชังแบบนี้รู้สึกว่าเพิ่นโตเร็วนะคะ
ตัวเร็วบ่ครับ
แม่นค่ะ โตเร็วค่ะ เพราะว่าในกระชังนี่จะให้อาหารหัวอาหารร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs>
<laughs> ให้อาหารเต็มที่
แม่นเพราะว่าตัวนี้คือขุนขายค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นด้านนอกนี่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติ อยากกินยามใดก็เอายามนั้นเลยจังซี้นะคะ
ครับ
อยู่แบบธรรมชาตินี่เบิ่งติล่ะค่ะข้างนอกเลยค่ะนี่น้องน็อต
โอ้ข้างนอกนี่ก็มีหลายเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
แม่นค่ะ หลายจนเหลือเฟือเลยค่ะ สุขใจเหลือเฟือเลยค่ะ ตอนนี้
ครับผม แต่ว่าด้านในนี่สำหรับปลาหมอเน้นเลี้ยงไว้ถ้าขายโดยตรงเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
มีทั้งหมดสี่กระชังเลี้ยงแบบหมุนเวียนครับพี่น้องครับ
ที่จริงอ่ะปลาไผก็เลี้ยงได้แม่นบ่ค่ะน้องน็อตแต่ถามว่าคนที่เขาบ่ได้เลี้ยงก็มีเด้อค่ะ คนที่เขาไม่ได้เลี้ยงก็มีบัดนี้น้าก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ ถ้าคนที่เขาบ่ได้เลี้ยงก็มีนี่ก็แสดงว่าเราก็ต้องได้ขายเรื่อยๆจังซี้นะคะ โดยเฉพาะเราได้ขายตัวเป็นๆจังซี้แล้วแม่นบ่ค่ะเราก็เอามาแปรรูปก็ได้เด้อค่ะ ขายในแบบว่าการแปรรูปจังซี้มาตากแห้งจังซี้ไปขาย การขายของน้านี่ก็บ่ยากค่ะ ก็คือเพโพสต์ Facebook แป๊บเดียว
ครับ
ตอนนี้ก็จ้องแบบว่าคือไข่ไก่จังซี้ค่ะ ตอนนี้ก็ pre-order เลยจังซี้นะคะ แต่ตัวนี้เราก็เน้นขายเรื่อยๆจังซี้นะคะ เพราะว่าเขาก็ได้กินเรื่อยๆบางคนบ้านเราเขามักปลาหมออยู่แล้วนะคะ เขามักปลาหมอล่ะปลาหมอนี่ขายดีสุดเลยค่ะ ตอนนี้
ปลาหมอนี่ขายดีสุดเลย
สุดเลยค่ะ
โอ้แสดงว่าเอาปลาหมอมาเลี้ยงในกระชังนี่ตอบโจทย์ลูกค้าอีกต่างหากนี่สั่นครับ
ค่ะ ตอบโจทย์อีกต่างหากบัดนี้ถ้าอยากได้ปลาดุกก็ไปใส่เบ็ดให้เลยค่ะ ไปตักข้างหลังให้เลยจังซี้นะคะปลาดุกเฮานี่หลายค่ะ
โอ้ครับครับ
ค่ะ
ด้านในกระชังนี่จะเป็นปลาหมอล้วนนะครับเนาะ
ค่ะ นี่สังเกตเลยค่ะน้องน็อตเบิ่งปลาดุกนี่ล่ะค่ะ หัวใหญ่ๆนี่นี่
ครับ ด้านนอกนี่ก็มีปลาชนิดอื่นนำนะครับเนาะ
ว่าแม่นเลี้ยงในกระชังเด้ค่ะนี่เมืองเอานี่
โอ้โห ด้านนอกนี่ก็แบบหลายเด้อพี่น้องครับพุ่นน่ะอุ้ยส่ำสิกินปลาแต่ว่าเห็นปลาหลายๆจั่งซี้ข้างนอกนี่บ่ได้เน้นนะครับเนาะ
ค่ะ แม่น บ่ได้เน้นค่ะ เน้นธรรมชาติแรงข้างนอก
จะไปเน้นข้างในเด้อครับเด้อตัวใดเราสิขายเอาเงินเราก็ลงทุนนำเขาจักหน่อยเนาะครับ
แม่นค่ะ เหมือนกับมื้อนี้เราดูแลเขา สักมื้อหนึ่งเรา เขาก็กลับมาดูแลเราแทนจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
แม่น
เอ้าดีบ่ครับสรุปแล้วการเลี้ยงปลาในกระชัง
ดีแรงค่ะ
ดีจั่งใดแหน่ครับเอ้า
ดี ดีจน จนเหมือนกับว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าเรารับมือกับปัญหาที่เราจะเจอได้นั้น รู้สึกว่ามันเป็นอิหยังที่น่าเฮ็ดน่าทำค่ะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ตลอดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เลี้ยงปลาหมอในกระชังนะครับเนาะสำหรับผู้ใดมีสระอยู่หน่วยเดียวเฮ็ดหลายๆกระชังแล้วก็ปล่อยหลายรุ่น
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้นะครับเนาะ
ค่ะ แต่
แล้วก็อยากเลี้ยงจักพันโตจั่งซี้คันสิไปปล่อยใส่สระหน่วยใหญ่ๆเลยมันก็สิจับยาก
แม่นค่ะ
ครับ
สำหรับผู้ใดเนาะค่ะที่เพิ่นอยากเลี้ยงแค่ไว้กินจั่งซี้ก็ควรจะเลี้ยงแบบนี้ล่ะค่ะน้องน็อต เพราะว่าถ้าเลี้ยงในสระใหญ่เลยจั่งซี้บัดยามสิกินนี่โอ้มิดแบบมาปักเบ็ดไว้หรือบ่ก็เพื่อสิได้ขึ้นมากินจั่งซี้นะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงเป็นกระชังแบบนี้เขาก็ใหญ่คือกันเด้ค่ะ แม่นบ่บัดนี้ยามเรายามเราอยากจั่งซี้เราก็ตักขึ้นมากินได้เลยเราบ่ต้องแบบว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะค่อยสิได้กินพู้นเบิ่งติล่ะค่ะเฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้กินจั่งซี้นะค่ะ มันต้องใช้เวลาแม่นบ่ค่ะ
ครับ
มันก็ง่ายต่อการเอาขึ้นมาบริโภคจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็ดูแลง่ายนำบ่ยุ่งยากเลย
ครับ ดูแลง่ายไม่ยุ่งยากเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเค
แต่สำหรับคนที่ แต่สำหรับคนที่เพิ่นอยากเฮ็ดในเชิงค้าขายคือของผู้จัดการเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็แนะนำอยากให้เลี้ยงเป็นหลายๆกระชังเนาะค่ะเนาะแล้วก็เลี้ยงเป็นรุ่นไป
ครับ
เลี้ยงหลายๆชนิดก็ได้ค่ะบ่จำเป็นว่าต้องเป็นปลาหมอคือของผู้จัดการเพราะว่าครอบครัวผู้จัดการนี่มักกินปลาหมอแห้งนะคะก็เลี้ยงปลาดุกแหน่ปลานิลแหน่ปลาสลิดแหน่จั่งซี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราอยากให้เลี้ยงเป็นรุ่นนะคะ คนที่จะเลี้ยงไว้ขายนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีหลากหลายจั่งซี้เราจะเป็นช้อยให้ลูกค้าเราเลือกว่าจะไปไส
ครับ
อย่างหม้องนี้ลูกค้าก็เลือกที่จะมาเพราะว่าเรามีหลากหลายจั่งซี้นะคะก็ฝากพี่น้องค่ะก็เวลาลงทุนเนาะค่ะก็ให้อยากให้ลงทุนทีละเล็กก่อนจั่งซี้นะคะเฮ็ดน้อยๆก่อนอย่าเพิ่งไปเฮ็ดหลาย เพราะว่ายามเราเจ็บมาเราจะได้บ่เจ็บหลายนะคะ
ครับ
แม่น
โอ้อันนี้สำคัญเลยนะครับเนาะ
<laughs> สำคัญแล้วเฮ็ดหยังก็อยากให้เอาใจใส่เพิ่นแหน่นะคะบ่แม่นว่ามีทุนแล้วเฮ็ดไปก็พอส่ำนั้นล่ะเฮ็ดไปแบบว่าปลูกไว้เดี๋ยวก็ใหญ่เองให้เทวดาดูแลจั่งซี้มันบ่ได้เด้อค่ะ ถ้าเราลงมือทำแล้วก็อยากให้ใส่ใจเพิ่นนิดนึงจั่งซี้นะคะ ขยันนิดนึงเอาใจใส่นิดนึงดูแลเพิ่นจั่งซี้นะคะ
ครับ
เพิ่นก็สิให้ผลผลิตเราบ่บ่เต็มร้อยก็น่าจะเต็มที่อยู่ค่ะนี่เบิ่งติล่ะ
โอเคครับ